สวัสดีครับมาพบกับช่อง TMK นะครับรถมือ2ราคาถูกนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ Volkswagen นะครับPassat นะครับปี 2000 นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะเครื่อง 1.8 นะครับ นะ เดิมๆเลยครับผม นะฮะเดิมๆโรงงานเลยครับ แม็กเดิมครับ นะสีผมตีไปให้ประมาณสัก80นะครับ 70-80% แล้วกันนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม นะครับโฟล์คันนี้ถือว่าสวยครับ นะไม่เคยชนนะครับแต่มีทำสีมาบ้างนะครับ นะตามภาษารถเก่านะครับ นะหลังคาก็ยังแจ่มๆนะฮะแต่ตรงนี้ด่างนิดนึงนะครับ นะคันนี้สีสวยครับผมรถพร้อมใช้งานนะครับเดินทางไกลได้ปกตินะครับความร้อนไม่ขึ้นนะครับแต่ตัวนี้นะครับเขาวางเครื่องของ Audi มานะครับ นะตัวเดียวกันกับ Volkswagen นะครับอัตราเร่งดีมากนะครับ เหยียบติดเท้าขับดีครับผมช่วงล่างทำมาแล้วนะครับเครื่องวางใหม่แล้วนะครับ แอร์เย็นนะครับเพลงไม่ดังนะครับ ภายนอกประมาณนี้นะครับ นะฟิล์มยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับภายในนะครับภายในก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับผมเบาะเบอะ นะครับแต่ไม่ขาดนะครับแต่มีริ้วนะครับ มีริ้วแบบซีดๆนะครับผมนะ แตกลายงานะครับ นะเกียร์ออโต้นะครับเก๊ตัวนั้นหายนะครับนะแต่ซื้อใส่ได้นะครับไม่เท่าไหร่นะครับ มีตำหนิแค่ตรงนี้ครับไม่สวยแค่นั้นเองนะครับแต่ใช้งานได้ปกตินะครับแต่กระจกซ้าย ฝั่งโน้นใช้งานไม่ได้นะครับแต่มอเตอร์ติดนะครับต้องไปไล่เอานะครับเจ้าของบอกนะครับแต่ใช้ได้นะครับ แต่ 2-3 บานนี้ใช้ได้หมดนะครับ ออโต้ด้วยนะครับ กดออโต้ด้วยนะครับนี่ นะด้านหลังซ้ายขวาใช้ได้ครับ ภายในก็ยังถือว่ายังใหม่นะครับนะกับรถประมาณ20 ปีแล้วนะครับ นะภายในถือว่ายังใหม่ นะครับ นี่ครับผม ที่เขี่ยบุหรี่มีนะครับ นะครับเดิมๆเลยนะครับ นะรถไม่เคยชนนะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีจมน้ำนะครับผม นะ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ แต่คันนี้เคยติดแก๊สแล้วนะครับแต่ว่า วางเครื่องใหม่แล้วก็ไม่ได้ติดแล้วนะครับ อันนี้ทำหมดเยอะครับเจ้าของบอกเป็นแสนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง แป๊บหนึ่งนะกดยาก นะครับ นะฮะเครื่อง 1,800 นะครับ ขับดีมากครับผม ช่วงล่างยังแน่นอยู่นะครับ นะช่วงล่างไม่มีร่อนครับขับ180สบายๆนะครับภาษี67นะครับ ภาษี67นะครับหมดเดือน16มคนะครับ นะทะเบียนสวยนะครับ844พมนะครับ พลไม่ใช่ครับพล844กรุงเทพครับผม นะครับคันนี้นะครับ รถอยู่แถวบางเขนนะครับ นะยางยังใหม่เลยครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับยาง นะ ยางยังดอกหนาๆ4เส้นครับผม นิ่มมากนิ่มอยู่เลยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ นะรถพร้อมใช้งานครับ ใครสาวกรถยุโรปนะครับ นี่ครับ ภายในกว้างครับข้างหลังครับ นะฝนตกแฉะนิดนึงนะครับ รถไม่มีชนนะครับผม นะครับคันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ 69,000 นะครับผมนะพร้อมป้ายไปเลยนะฮะถูกๆไป นะครับป้ายสวยนะครับ ใครสนใจนะครับหรือมาทดลองขับนะครับมาชมดูก่อนได้นะครับที่บางเขนนะครับหรือโทรมาที่ 0946468882 นะครับ Volkswagen Passat ปีนี้นะครับ ปี 2000 นะครับดิส4นะครับ นะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับเลนปรับไฟฟ้านะครับ สีถือว่าสวยอยู่นะครับนี่ครับผมดูเอาเลย นะครับ มีตำหนิก็อย่างที่ผมบอกไอ้ฝั่งแผงตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนะเล็กๆน้อยๆผมขายตามสภาพ นะครับแต่ถือว่าเอาไปคุ้มนะครับช่วงล่างเขาทำมาใหม่นะครับแล้วก็ วางเครื่องมาใหม่นะครับ รถคันนี้ผมก็ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ลองเทสลองใช้ก่อนนะครับ โอเคครับใครสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่ 0946468882 นะครับนะมาดูรถได้ที่บางเขนนะครับมาทดลองขับก่อนได้นะครับผมโอเคครับผมตั้งไว้ราคาที่ 69,000 นะครับผม นะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ครับให้กับช่องด้วยนะครับแล้วมีรถดีๆรถรีวิวนะครับให้ท่านได้เลือกได้ชมนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ